ก็สวัสดีครับผมกับผมอีกเช่นเคยนะครับเนาะกับช่อง Hin Channel นะครับมื้อนี้ผมสิพาทุกคนไปไต่ปลานะครับ หลังฝนตกใหม่นะครับว่าสิมีปลาบ่นะครับ ไปไต่ปลามื้อนี้ก็สิใช้สมวกนะครับ ในการหาปลานะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าหลังฝนตกใหม่สิมีกบอึ่งแล้วก็ปลาหลายบ่นะครับ ตามมาเลยครับ
ซึ่งบรรยากาศช่วงแลงนี้ก็เย็นเย็นแหน่จักหน่อยนะครับ หลังฝนตกใหม่นะครับเนาะ นี่ครับ พ้อปลาดุกละตัวหนึ่งเนาะ ตัวแรกนะครับเนาะ เบิ่งหันบ่ทันนะครับเนาะ มันแล่นหนีนะครับ เดี๋ยวสิย่างไปอีกจักหน่อยนะครับ เผื่อมีปลานะครับ ปลาข่อครับพี่น้อง ปลาข่อครับ สับก่อน เดี๋ยวมันสิแล่นหนี ปลาข่อตัวอย่างใหญ่เลยนะครับเนาะ นี่ เป็นไงครับ แต้มแรกนะครับของมื้อนี้ ปลาข่อนะครับ
นี่นะครับเนาะมื้อนี้พามาเบิ่งปลาบืนนะครับ
ยินแต่เสียงดิ้น ดิ้นน้ำนะครับ ปลาอิหยังน้อ
ปลาบืนนะครับเนาะนี่จะเป็น
โอ้นี่เนาะ ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็งกำลังบืน
ปลาเข็งนะครับเนาะ
โอ้ น้ำไหลลงสามันสิแล่นลงสาเนาะครับเนาะ
นี่ใส่นะครับ
ที่ปลาเข็ง นี่ปลาหมออีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ นี่ปลาเข็งเนาะครับ มันกำลังสิบืนลงสาเนาะครับเนาะ น้ำมันไหลลงเนาะครับ เฮ้ย ปลาดุกอีกตัวหนึ่งครับนี่เนาะ ได้แท้ๆตัวมันหันละ อื้อ นี่เสียปอกคอเลย ปลาดุกครับ นี่แต้มสองนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างไปจักหน่อยนะครับ เพื่อสิมีปลาเนาะ น้ำก็บ่หลายเนาะครับเนาะ พี่น้อง เอาอีกแล้วปลาดุกตัวหนึ่ง นี่แต้มที่สามเนาะครับ ปลาดุกตัวที่สาม เห็นไหมครับ อ๋อ ยังไงเลยพี่น้อง ตัวนี้ปลาดุก ของแท้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับ เพื่อสิได้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ฝนเพิ่งเซาตกนะครับ
นี่นะครับเนาะ
อึ่งนะครับ นี่ก็อึ่งเผาเนาะอึ่งไข่เนาะ
โอ้
อ๋อ นี่นะครับ แต้มนะครับ ปลาข่อปลาดุกนะครับเนาะ
นี่นะครับเนาะปลาคอครับ
เดี๋ยวสิพาย่างลงไปจักหน่อยเพื่อสิได้มาตื่มกันเนาะครับเนาะ ว่าสิไปหาเบิ่งอึ่งกับกบนะครับ นี่คือปลานะครับ นี่ก็คืออึ่งนะครับเนาะ ได้มานะครับ ไปไต่อึ่งเนาะ ช่วงมื้อหั้นฝนตกเลยก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะครับ ฟ้าร้องแรงเนาะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนที่จับอึ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าฟ้าร้องแรงอันตรายเนาะครับ นี่ก็คือกบนะครับเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ถ่ายตอนจับเนาะครับเนาะ เพราะว่าฟ้าเหลี่ยมแรงเนาะครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนจับกบนะครับ นี่ก็คือผลงานปลาเนาะครับ นี่ปลาข่อใหญ่เนาะครับ นี่ก็คือผลงานของมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ก็ขอฝากติดตามทางเพจ Hin Channel ทางช่อง YouTube Hin Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ